ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แห่งปีของหลิงออมก็ว่าได้
ใช่ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มา Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ ตื่นเต้นมากคือเมื่อเช้าอะอะดรีนาลีนเหมือนแบบขาพุ่งอะ
อืม ตื่นเต้นมาก
โอ้โห
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นละเป็น
อ่า
feel แบบตั้งสติได้ละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่แต่อย่างลุคนี้คือแค่แถลงข่าวก็จึ้งแล้วว่า
ใช
อันนี้ลุคแถลง่ ข่าวเบาๆเท่านั้น
โอ้
คือจริงๆแล้วเนี้ยเป็นผมจริงที่งอกจากหัว ใครบอกวิกนี่ไม่ใช่นะ อันนี้ผมจริง
ไม่ใช่เลย
ใช่
อ่าถามถามพี่หลิงดีกว่าน้องออมสวยไหมคะลุคนี้
สวยค่ะ เป็นลุคแบบอะไรใหม่ๆ ใช่
อืม
เหมาะกับน้องออม
เอลซ่า
ใช่ เมื่อเมื่อเช้าลองใส่ดูแลว ขอคืนหมายถึงว่าหลิงขอคืนให้น้องออม
ทำไมอ่ะ
ค่ะ เหมาะกับน้องมากค่ะ สวยมาก
อ่ะ แล้วเราออมชอบไหมคะลุคนี้
ชอบมากเป็นเป็นลุคที่แบบจริงๆเคยทำแล้วแล้วก็แบบเอ๊ะ คุยกับช่างผมว่าหรือว่าเราจะเอาลุคนี้วันแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยคุยล่วงหน้าเป็นเดือนนะเนี่ยอันเนี้ยสั่งทอเอ้ยไม่ใช่ผมจริง
ๆเออ เออ
ผมจริงผมจริงผมจริงเอลซ่าผมจริง
เออเอซ่าผมจริง
เออ
อ่า
เนี่ยใช่
ค่ะแสดงว่ามันมีมากมากกว่านี้แน่นอนในโชว์ในคอนเสิร์ต
ใน ในคอนเสิร์ตมีมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
กี่ประมาณกี่ชุดคะประมาณ
อีกประมาณ
ห้า
แปดสิบล้านชุด
แปดสิบล้านชุด
ค่ะ
อ๋อ เริ่มนับแล้ว
เริ่มแล้วละ
ช่วยกันนับด้วย
อ่า
ค่ะ
อันอย่างอย่างพี่หลิงก็คือลุคหวานมาหวานหวานหวานเลย
มาหวานด้วยแล้วก็มาในลุคที่ ทุกคนไม่เคยเห็น
อืม
ใช่
ไม่เคยจริงๆบอกเลยว่าเข้ากับเพลง
ครับผม อืม
และเพลงก็เข้ากับเขามาก
อืมจ้าผม
ๆเป็นลุคใหญ่แบบที่ทุกคนต้องไม่เคยเห็นแน่นอนเจเจ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะอ่ะเซอร์เซอร์ไพรส์เท่าที่เท่าที่จะแง้มแง้มนิดนึงก่อนที่จะเริ่มเนี่ยค่ะแบบ เผื่อแฟนๆแบบ live streaming เผื่อว่าอุ้ยรอดู
Special guest
Special guest เขาเขาน่าจะแบบรู้แล้วว่าเรามี special guest เอ่อ
ใช่หรอ บินไหมคำว่าบิน
มี มี for it ช่องสาม
อ่า
เกิดขึ้นอ่า อันนี้ความลับที่ที่ถูกเปิดเผยค่ะ
ความลับ อ่า
ใช่ โฟร์อีฟช่องสาม
ใช่
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์
สะพายค่ะ
ค่ะ part part คุย part แบบฮอปฮอปอุบอุบมีไหมคะ
อันนั้นก็ตามตามแบบว่ามันถ้าถ้าเป็น moment แบบนั้นมันก็จะเป็น magic moment ที่แบบเออ
มันจะเกิดขึ้นเองเนาะ
เกิดขึ้นเองใช่ค่ะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะแฟนๆมารอตั้งแต่แบบเช้าเลยแล้วก็บางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เมื่อคืนหลังซ้อมก็เห็นแฟนคลับมามามาดูโปรเจกต์
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มา support เรานะคะจริงๆอันนี้เราอยู่กันมานานแล้วเนาะก็แฟนๆก็ยังอยู่
อืม
support ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบน่าจะเห็นแฟนๆมารวมตัวกันเยอะที่สุดก็ดีใจมากหวังว่าทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในไทยอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ามาจากต่างประเทศก็ขอให้เดินทางมาปลอดภัยแล้วก็ขอให้
อืม
enjoy กับโปรเจกต์เราครั้งนี้นะคะ
So I have to say, so I have to say thank you all from around the world that you've come to us and like supporting us for all the time.
อืม
So we really appreciate that and thank you so much, guys. อืม
ค่ะรู้สึกไงแบบแฟนคลับรักเราจนมีงานขนาดเนี้ยค่ะแบบ
อืม
อิมแพกเลยนะแล้วคนมาเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นก็ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆซ้อมมันไม่ได้แบบซ้อมเฉยๆเนาะมันมี blocking มันมีแบบชุดที่เราต้องแบบลองอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ
อืม
อุปสรรคหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว พี่ๆแดนเซอร์คุณครู choreograph ที่สอนพวกเราแล้วก็พวกเราก็คือร่วมกันฝึกซ้อมจนแบบมันมาเป็นวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจดีใจ
อื ม อืม ก็รู้สึกใจฟูรู้สึกไม่ไม่เสียชาติเกิดแหละ
พี่หลิง
จริงๆแบบว่าเหมือนเคยลองหลายอย่างมาแล้วสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเกิดขึ้นยากหมุนหมุนวงล้อหนูก็เคยหมุนมาแล้ว เออ เหลือคอนเสิร์ตแล้วไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้แบบเออ complete แล้วชีวิตนี้ขอบคุณเขา
เออไม่ไม่ใช่แค่เจเจนะคือออมเห็นเจเจทำแบบเนี้ยออมก็ตอนซ้อมเนาะตอน
เออ
run through อะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยเจเจเราเก่งมากเลยอะรู้สึกว่า
เออ
แบบ ไม่เคยเห็นเจเจในมุมนี้มาก่อนเป็นมุมใหม่ๆของเจเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะแบบ
อึ้ง
คู่กันด้วยแหละมันเราเป็นแบบ
ค่ะ
partner กันแบบ
ใช่
ใช่
เน้นเน้นสนุกเน้นสนุกวันนี้ค่ะค่ะ
แต่แต่ละโชว์นี่มาจากไอเดีย Ling Orm ด้วยแบบยังไงบ้าง
ก็เราจะมีไอเดียส่วนร่วมเข้าไปกับกับทีมทีมงานอะไรอย่างเงี้ยบางเพลงเราก็จะเป็นเพลงที่เราเลือกเองอะไรอย่างเงี้ย ชุดดีไซน์ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อิมแพคใหญ่นะใช้พื้นที่คุ้มไหมมีโรยตัวอะไรยังไงไหมคะ
ใช้แอบคุ้มอยู่คุ้มคุ้มคุ้มได้ได้ได้ทั่วอยู่ก็บอกว่า เอางี้ใช้คำว่าบนดอยไม่ต้องเสียใจ
จริงเหรอบนดอยก็ชัดสว่าง
เอออาจจะอาจจะชัดอาจจะชัด
ออกไปหา
เหาะ
อ๋อ
นะครับผม
เหาะยังไงค่อยว่าแต่เดี๋ยวเหาะ
วิธีไหนค่อยว่าแต่เห็นทุกคนฮะค่ะ
เมื่อคืนนอนกันกี่ชั่วโมงอะคะ
เมื่อคืนเหรอโอ้เมื่อคืนซ้อมซ้อมเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำนอนเลยเพราะวันก่อนแบบป๊อกแบบไม่ไม่ไหว ป๊อก
ใช่
ป๊อกป๊อกโกแลต
ป๊อกโกแลต
ป๊อกโกแลต
เมื่อคืนนอนนอนประมาณหกชั่วโมงได้อยู่เพราะว่า
น่าจะประมาณนั้น
ตื่นเต้นแล้วก็นอน
เออ
พอหลับตาปุ๊บก็นึกถึงท่าเต้น
ใช่
ก็เลยหกชั่วโมง
คุณน้องออมฝันเยอะแยะเลยฝันอะไรบ้างคะ
โอ้ย เอาไม่ได้หรอกนะ <laughs> นั่นแหละก็ก็ฝันเยอะหมายถึงแบบหมายถึงหลายๆเรื่องนะมันมันเหมือนแบบถึงท่าเต้นถึงอะไรอย่างเงี้ย ตลกดีตลกดีอันนี้เล่าให้ฟังขำ
ครับผม อืม
moment แบบซึ้งใจจะกั้นน้ำตาอยู่ไหมอ่ะ
ๆอืม
ไม่รู้ว่าแต่ปกติหลิงเป็นคนที่ไม่ร้องไห้นะ
คนพอ หรอ
แต่นี่
ไม่
เดี๋ยวรอดู
เป็นคนร้องไห้ตลอดอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำใจมาร้องไห้เลยเดี๋ยวรอดู
เพราะคนเยอะๆมันต้องเห็นแบบม
เอางี้ตอนซ้อมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ตอนซ้อมนี่ยังจะไหลไม่จะไหลเลยน้ำตา
ไหลแล้ว ไหลแล้วรอบหนึ่ง
คือเราเป็นคนแบบปึ๊บแบบเหมือนแบบพอเห็นคนรักเราเยอะๆแล้วเราจะแบบทนไม่อยู่อ่ะเหมือนแบบ
อืม
ใจหายอะไรอย่างเงี้ยรักเหมือนกันเห็นไหมล่ะพูดเนี่ยอย่าอย่าถามอะไรเยอะซึ้งๆเนี่ย
นี
เพิ่ง่แต่งหน้ามานะคะพี่ๆนักข่าว
เออ
ฟิตร่างกายขนาดไหนคะ
ฟีดฟีด
อืม
คนนี้ก็ ออกกำลังกายเป็นพิเศษเฉพาะงานนี้
ใช่ คุมอาหารเป็นพิเศษด้วยจริงเขาพยายามมากๆแต่แบบก็มีหลุดบ้างอะไรบ้างแหละแต่ว่ารู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ได้ได้เหมือนเริ่มต้นใหม่กับ goal ชีวิตตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยมันทำให้เรามี passion ในการแบบอ่ะกินดีๆนอนเร็วๆพยายามออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยเวลาออกกำลังกายก็ส่งรูปไป
แบบ จริงป่ะ อ่า เออ เออ เออ
ให้เจดูอะไรอย่างเงี้ย
มาอวดเจว่าเออวันนี้น้องออกกำลังกายอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วนะวันนี้อย่างงี้
อ๋อ
มาอวดมาอวด
แล้วเจว่าไงคะ
คะ เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากใช่ชม
เออแต่พอออกเสร็จต้องส่งไปอวดเนาะเพราะว่าแบบเราก็ภูมิใจที่แบบเราออกแล้วก็เลยส่งไปโชว์เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชุดคว้านหลังมีไหมคะชุดคว้านหลัง
มีเป้าวะ
ไม่มี
ชุดที่แบบว่า
ชุดในแปดล้านของเราอะ
เออ
แปดล้านชุดของเราอะ
ที่เจชอบ
เป็นร้านชุดของเราก็ลองลองดู
อ่า
อาจจะมีหรือไม่มีวะ
มีไหมคะพี่หลิง
มีไหมอ่ะไม่ไม่ม
เออก็ไม่มีนะปลอดภัยเป็น
ี
feel safe อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ชุดที่อยู่ใน safe zone เรา
อืม
เอาก็ธรรมดา
เออ
อันนี้มันก็เป็น basic ของแบบคอนเสิร์ตใช่ไหมล่ะ
ยัง อันนี้เบเบอันนี้เบเบ
เออ
เบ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 
เออ
นี่พูดพูดถึงวงนิดนึงค่ะคุณจะมีวงของตัวเองแล้ว
ฮะ
โบอะไรนะ
วงวงแบน
บงโลโล่อ่ะ
อ๋อโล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 
อืมเป็นไง
เห็นยังคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือนจะมีหลายสีด้วย
ใช่ ใช่แม่แม่ก้อยอุดหนุนมาแจกเพื่อนแม่ด้วยอ่ะ
อ่า
แบบเพื่อนน้องชายเพื่อนแม่เพื่อนพ่ออะไรอย่างเงี้ยเอาบงไปแจกบอกว่าเนี่ยไปช่วยแกว่งให้หลิงออมหน่อยน่ารักปะ
น่ารัก
แม่ support พวกเราอ่ะ
น่ารักอ่ะ อยากเห็นแล้วอ่ะ
เออ
ค่ะ
ตอนดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
เรามีขายหน้างานปะเรามีขายหน้างานด้วยใช่ไหม
ขยับด้วยนะ
เห็นหมดแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เอาแล้ว
เกลี้ยง
ไม่มีวงระวังนะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่เขาบอกกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะ
อ่ะ เอาเป็นว่าอ่ะขอบคุณ
Bless you bless you bless you
Sorry
ขอบคุณแฟนๆก็ได้ค่ะแบบว่าทั้งทั้งที่มาดูในหอแล้วก็
sorry
live streaming อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
support มาจนมีวันนี้
ค่ะต้อง ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะคะที่อยู่ support กันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วันที่เรามีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองที่ Impact Arena ซึ่งมันแบบ เกินฝันพวกเราไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกแรง
อืม
support ขอบคุณผู้ใหญ่ ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณ partner สุดที่รักแล้วก็
ขอบคุณครับผม
แฟนๆ ที่ทำให้พวกเรามาถึงวันนี้ได้ ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เพราะว่าเราตั้งใจมอบสิ่งนี้ให้ทุกท่านจริงๆค่ะ
อืมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาจากทุกทิศเลยทุกที่มา support เราถึงคนที่แบบมาไม่ได้หรือว่าไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถแบบดูตามใน X ก็ได้น่าจะมีวันนี้น่าจะมี tag เนาะเออใช่ไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่เราก็รักทุกคนนะคะ
และพิเศษสุดอะไรคะนี
ฝากฝากกระเป๋าด้วยยังหาซื้อได้หน้างาน
่ เฮ้ย
นี่นะคะทุกคน
อะไรอ่ะ หน้างานมีอ่ะหน้างาน
ขอตั้งชื่อ Merchandise Merchandise อันนี้ว่า
อะไร
อ่ะ คิดไม่ทัน
เออแต่น่ารักนะ
โลโลแบ็ก
โลโล bag นะคะ ซึ่งถือได้อาจารย์ไม่ว่า เพราะว่าอาจารย์รู้จักหลิงออมนะจ๊ะ เออ
ใส่ได้สองด้านด้านนี้กับด้านหลัง
กระเป๋าเนี่ยลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยม
นะคะ
สามารถใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ ใส่หนังสือไปโรงเรียนก็ได้ สั่งเอกสารไปทำงานก็ได้ หรือว่าจะถือ
เออ
everyday ไปช้อปปิ้งเอ่อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หมดเลยเนาะ
พี่พี่อยากเห็นหนูหนูทำหน้าเหมือนในสกรีนอ่ะอ่าร่าเริงอ่ะเออหลิงกับน้อง
ในส่วนเนี้ยกำลังบ่นกับทีมงานว่าปวดหัวเข่า
หนูทำเป็นร่าเริงไงร่าเริง
เมื่อวานมีอาการกริกหนึ่งสองสาม
ใช่ปะเหมือนปะ
เหมือนเหมือนน่ารัก
แต่ว่า ได้อยู่
อืม
อ่า
โอเคค่ะเอ๊ะ ไม่เป็นไร
สองเอลซ่า
I'm sorry.
เราเองเราเอง
อ่ะไปหาซื้อหน้างานเนาะ
ไปหาซื้อได้หน้างานสำหรับใครที่รักโลกรักเรา รักช่องสาม
รักหลิง
รักโลกรักเราซื้อโลโล bag
อ่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งเนาะ
อ่ะภาพนิ่ง insert จ้า ให้น้องขยับไปทางโน้นไหม
อ่ะ
จะได้เห็นชุดน้องอ่ะ เออค่อยทางโน้น
ซ้ายไปซ้ายลูกไปฝั่งอ่ะไปแล้วค่ะไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จยังคะฝั่งนู้นเสร็จแล้วเนาะ
มาฝั่งนี้ต่อเลยจ้า ไปทำนู้นเลยค่ะ ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไปทิ้งไว้ อาจ้า